คือเล่นเล่นกันแบบนี้แต่มึงด่ากันแบบเกินไปไอ้เหี้ยอย่างนี้กูแจ้งความแม่งเลยเดี๋ยวก่อนตามตัวได้กูจะไปกระทืบถึงบ้านเลยเนี่ยไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะแล้วมันมึงต้องเอากูไปด่ากันอย่างนั้นเหรอกูถามหน่อยแล้วลูกกูเกี่ยวอะไรในดิสกูอย่ามีนะคนแบบเนี้ยจริงๆนะ
ใช่
airdrop airdrop ก็มา
ถามคนก่อนว่ามาไหม
มาอยู่
ฮัลโหลพี่หลังรีเที่ยงคืนนี้ผมไม่รู้ airdrop บ้านได้กี่ที่เนี่ย
มึงไปดักชนรถมาตามงานขาวอ่ะ
ไอ้กิวอะหาเรื่องซื้อได้ง่าย
ค้างเลย
คิดสภาพไม่ออกเลยเฮ้ย
ไปแล้วเมือง
ฮัลโหลพี่ได้ยินปะ
ๆไม่ได้ยินกิว
เราไป
ไม่เป็นไรเอาก็คือให้ให้มันเป็นไปนั่นแหละตามที่เดี๋ยวดูเอาว่ามันเป็นยังไงแต่พูดง่ายๆแล้วว่ามันสวยแค่นั้นเอง และกิวหาซื้อเรื่องง่ายเลยดิ มันมีอะไรอีกเนี่ยใครเขาส่งอะไรมาเนี่ย ใครเขาส่งอะไรมา คือกูไม่รู้นะเว้ยว่าอันนี้กูพูดนะใครกูไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบใครเขามีปัญหาหรืออะไรอะ แต่เอากูไปด่ากันข้างนอกขนาดเนี้ยมันมันก็เกินไปปะ กูเอาให้ดูนะ มีคนส่งมาให้ดู ด่าถึงลูกกูอีกไอ้เหี้ย อ่ะมึงดูนะ อันนี้กูไม่รู้นะว่าดิสใคร ที่มีปัญหา อ่ะ อ่ะ มึงดูดิ มันมันคืออะไรอ่ะแล้วมันมึงต้องเอากูไปด่ากันอย่างนั้นเหรอกูถามหน่อยแล้วลูกกูเกี่ยวอะไร ฮะ อันนี้คือของหมึกเหรอหรืออะไร อืม อืม เดี๋ยวกูคุยกับหมึก
Hey, wake up. Hey, wake up.
ใช่ มันเพิ่ง
Connected. Channel switched. User was moved to your channel.
ไอ้ภูมิ
ครับพี่เกต
มึงดูนะกูส่งอะไรมาให้ดู
ไหนผมกำลังลุ้นเว็บกินแซบกันอยู่น่ะ
กินแฟบเหรอ
เออเดี๋ยวผมเติมกาชากันอยู่นะ
มึงดู มึงดูมันเราเล่นกันอยู่ใช่ไหมแล้วมันอ่ะ
ใช่
มาด่าคือด่าด่าพวกพี่ด่าพี่โตเกียวด่ายันลูกด่ายันที่อะไรอ่ะ
ใครด่า
น่ะกูส่งมาให้ดู คือเล่นเล่นกันแบบนี้แต่มึงด่ากันแบบเกินไปไอ้เหี้ยอย่างนี้กูแจ้งความแม่งเลยเดี๋ยวกัน
อันนี้คือที่ไหน
อันนี้คือ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นของของมันเป็นดิสอะแต่มันเป็นดิสของหมึกอะแต่พี่ทักไปคุยกับหมึกอยู่เนี่ย
เออแต่เลือนจริง
เออไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะแบนไปหรือยังหรือยังแบบยังยังแบบไม่ได้อยู่ไหมบางทีหมึกมันก็ไม่ได้ดูไม่รู้จริงว่าจริงมันไม่มันไม่เกี่ยวที่ที่เจ้าตัวหรอกมันเป็นที่น่ะ พวกพวกคนเล่นแล้วก็คนดูเฉยๆอะ คนดูที่แม่งแบบอินอะ
เอามาเลยพี่คือมันเลื้อนอันเนี้ย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่เล่นแค่ในเกมเอามาเลย
ฮันนี่ level up พี่อะไรน่ะ
Hey, wake up.
พี่ก็ลองคุยกับหมึกดิ
นี่ไงพี่พิมพ์คุยอยู่เหรอ
User joined your channel.
ฮัลโหลพี่เกิด
ว่าไง
ทำอะไรพี่
คุยกับกำลังจะคุยกับหมึกอยู่เรื่องเนี้ยแหละ มันเอากูไป ด่ายับเลย
User joined your channel.
ทัน
ไอ้นั่นอ่ะนะ
เนอ
อันนี้คืออะไรพี่เกตลง
ไม่
stream ยังเนี่ย
ยังไม่ลง กูกำลัง
คืออะไรนะ
สายยับเลยเห รอ
Hey, wake up.
อืม
User left your channel.
กูส่งมาให้ภูมิมันดูละ ไอ้เหี้ยแม่งอินกันจัดอินเกมกันจัดทันตีแล้ว
แต่มันไม่ story ของมันด้วย
เออจริงนะเว้ย เนี่ยมันอ่าน
อาจจะเป็นพวกปั่นก็ได้นะแต่มันเป็นชื่อแดงนี่ชื่อแดงคือยังคือไงพี่คือเป็นแบบพวกมียศอ่ะ
น่าจะมียศ ถ้าเรามี story กับมันอ่ะพอว่าไปอย่างถูกต้องปะ
ใช่
นี่ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
ทำไมวะทำไมถึงต้องแบบมาด่าอะไรอย่างงี้ด้วยวะ
ไอเฟนดิอ่าเดี๋ยวกูส่งให้มึงดูค่ะมึงลองดูนะอ่านนะ ไม่มันด่ามันด่าได้เว้ยแต่มึงลามตามปามไปยันลูกยันอะไรมันมันมันเกินไปเว้ย คนอื่นไม่ได้มาแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวมึงด้วย จริงกูตามตัวได้กูจะไปกระทืบถึงบ้านเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันตามได้ปะวะ มึงเห็นยังไงเฟนดิ มึงดูดิ
เห็นแล้วอ่านอยู่
เออ อันนี้คืออีกอันหนึ่งคือมันบอกอยู่ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่กลุ่มไหน
นี่คือมันคุยกับใครอ่ะมันพิมพ์
เจงรู้อย่างนี่ไงน้องมันมีคนส่งมาให้
เรื่อง
เจงอ่าน
ว่า
สนุกเลยแหละพ่อแม่เนี่ยมันดู
โอ้โหฟังเสียง นี่คือในในดิสมันเหรอ
ในดิสของหมึกแต่ตอนนั้นเขากำลังคุยกับหมึกอยู่เนี่ยพิมพ์คุยกับหมึกอยู่นี่ไง
ใครเอามาให้ดู
มันมีน้องส่งมาให้ดูน้องใครก็ไม่รู้ทักมา ผู้เปาผู้ผู้หวังดีอ่ะ
อืม ดังจนถึงแบบว่าคนพูดถึงแล้วเหรอเขาอะ ขนาดไม่อะไรใครนะ
เออธรรมดาคนแม่งอยากจะแบบไปนี่ไง
เออคนหมั่นไส้ไง แล้วมันเป็นที่อะไรใช้ได้บึกอะเดี๋ยว
ถึงกูจะบอกให้นะว่าถึงกูนั่งเล่นเกมกับพี่โตเกียวนะลูกกูก็อยู่สบายกว่ามันอ่ะอ่ะจริงๆไอ้เหี้ยกูไม่เคยปล่อยอยากไม่เคยนี่อยู่แล้ว มีคนเลี้ยงมีคนอะไรอยู่แล้ว พวกนี้มันแบบมันพูดถึงถึงครอบครัวคนอื่นสงสัยแม่งน่าจะมีแบบปัญหาเนาะ
เดือนจริงแม่งด่าลามปามจัด เดี๋ยวผมเข้าเมืองก่อนพี่เกต
เออเดี๋ยวพี่ก็เข้าไปเดี๋ยวว่ากันพี่คุยกัน มึงมันเดี๋ยว
User left your channel. User left your channel.
ในดิสกูอย่ามีนะคนแบบเนี้ยจริงๆนะ อย่ามีนะอย่าให้เห็นแบบเข้าอยู่ในดิสกูแล้วคุยแบบนี้นะไม่เอานะ ขอร้องเลย
Sound muted.
มันคนในเดี๋ยวพี่ส่งรูปลงไปในดิสแล้วกันเมื่อกี้น่าจะอ่านอ่านไม่ทัน เออดิสกูมีแต่มา stream ไหมมีแบบว่าพี่พี่ไม่อยู่หรอพี่มาตอนไหน ตามกูดิสเหมือนเหมือนแบบดิสกูเหมือนมีแต่ครอบครัวแบบเออพี่มาไหมพี่อยู่ไหมมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เดี๋ยวกูให้ลูกกูกระทืบไปอย่างกัน